หลวงพ่อเน้นย้ำไว้ ตายแล้วไปไหน กลิ่นธูปหรือกลิ่นดอกไม้ จะบอกได้ มีลูกศิษย์ที่ใกล้ชิดท่านหนึ่ง ได้เคยเอ่ยถามท่าน หลวงพ่อพระราชพรหมยาน ว่ากราบเท้าหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูง คุณแม่ดอนกลิ่นประจักษ์ ได้ถึงแก่กรรมด้วยสาเหตุอันใดไม่ได้ไต่ถามมา แต่ที่ใครอยากทราบ และจะไต่ถามก็คือว่า หลังจากที่ท่านตาย7 วัน จะปรากฏมีกลิ่นธูปหอมๆมาให้ลูกๆได้สัมผัสเสมอๆ ทั้งที่บ้านไม่มีใครจุดธูป ที่จะเรียนถามในลักษณะอย่างนี้ แสดงว่าผู้ตายไปดี หรือไม่ดีเจ้าคะ หลวงพ่อพระราชพรหมยานได้บอกกล่าวไว้ว่า ไปเป็นพรหม ซึ่งท่านหลวงพ่อพระราชพรหมยานได้เมตตาอธิบายต่อไปว่า ถ้ากลิ่นเป็นกลิ่นธูปหอมเป็นพรหม หรือถ้ากลิ่นนั้นเป็นกลิ่นดอกไม้ ก็เป็นเทวดาหรือนางฟ้า กลิ่นที่ได้รับจะแตกต่างออกไป ตามสถานะที่ผู้ตายได้ไปอยู่ หลายคนคงจะเคยได้ยินเรื่องราวของกลิ่นธูปสื่อวิญญาณ ซึ่งเชื่อกันมาแต่โบราณโบราณว่า เมื่อใดก็ตามที่เราได้กลิ่นธูปโชยมา ปะทะกับจมูกแบบไม่ทราบสาเหตุนั้น ทั้งที่บริเวณนั้นเอง ก็ไม่มีการจุดธูปไหว้แต่อย่างใด นั่นหมายความว่า ขณะนั้นดวงวิญญาณของคนตาย กำลังมาวนเวียนอยู่ใกล้ตัวเราแล้ว โดยวิญญาณนั้น อาจจะเป็นญาติผู้ใหญ่ หรือมิตรสหายที่ตายไป และเหตุผลที่มาก็เพราะ ต้องการขอส่วนบุญส่วนกุศล หรือบอกอะไรบางอย่างให้ทราบ ฝ่ายลูกหลานหรือคนที่ยังมีชีวิตก็ย่อมจะอยากรู้เช่นกันว่า ญาติผู้ใหญ่ หรือมิตรสหายของตนนั้นอยู่ที่ไหน หรือไปเกิดในภพภูมิใด สุขสบายดีหรือไม่ ต้องการอะไร จะได้ทำบุญไปให้แต่ก็ไม่รู้จะสื่อสารกันอย่างไร เพราะอยู่กันคนละโลก ความจริงแล้วเรื่องนี้พอจะมีทางรู้ได้อยู่เหมือนกัน เพียงแต่มีข้อแม้ว่า ต้องอาศัยอำนาจจิตที่เกิดจากการฝึกสมาธิ จนสามารถก้าวข้าม ข้อจำกัดของการเห็นแบบคนปกติธรรมดา ไปสู่การเห็นแบบตาทิพย์ และพร้อมกันนั้น ก็จะต้องมีนิมิตอันเป็นสื่อกลาง ระหว่างผู้เห็นกับผู้ถูกเห็น มาปรากฏด้วย ซึ่งก็คือกลิ่นควันธูปนั่นเอง ดังเช่นเรื่องราวจากคำบอกเล่า ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำแห่งวัดท่าซุง ผู้มีชื่อเสียงในด้านมโนมยิทธิ หรือฤทธิ์ที่สำเร็จด้วยการฝึกจิต ครั้งหนึ่งมีลูกศิษย์คนหนึ่งของหลวงพ่อ ได้ถามท่านว่า กราบเท้าหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูง เมื่อวันที่ 17 มีนาคม คุณแม่ดอนได้ถึงแก่กรรม อันนี้ไม่ถาม แต่ที่จะถามก็คือว่า หลังจากที่ท่านตายไปแล้ว7 วัน ปรากฏมีกลิ่นธูปมาให้ลูกได้สัมผัส ที่บ้านไม่มีใครจุดธูปเลย จึงกราบเรียนถามว่า ในลักษณะเช่นนี้ ผู้ตายไปดีหรือไม่ดีเจ้าคะ หลวงพ่อฤาษีตอบว่าไปเป็นพรหม ถ้ากลิ่นธูปหอมเป็นพรหม ถ้ากลิ่นดอกไม้ล่ะก็เป็นเทวดาหรือนางฟ้า กลิ่นไม่เหมือนกัน และอีกคราวหนึ่ง ในระหว่างการตอบปัญหาธรรมแก่ญาติโยม มีโยมคนหนึ่งถามหลวงพ่อว่า หลวงพ่อเจ้าคะ เวลาคนที่ตายแล้ว เราก็ไปกราบศพ แต่ได้กลิ่นธูปหรือควันเทียน อย่างนี้จะหมายความว่าอย่างไรเจ้าคะ หลวงพ่อท่านก็ตอบว่า นั่น เขาแสดงปรากฏเป็นกลิ่นธูปควันเทียน ถ้าเป็นกลิ่นธูปก็แสดงว่าอยู่สูง ถ้าเป็นกลิ่นธูปหอมนะก็แสดงว่าอยู่สูงมาก ถ้าเป็นกลิ่นกระแจะหรือน้ำหอมธรรมดา ก็ไม่ใช่กลิ่นดอกไม้ก็ไม่เชิง มันผสมผสานกันนิดหน่อย อันนี้อยู่ชั้นกามาวจร ถ้าเป็นกลิ่นธูปจัดหน่อย ก็ต้องนับเป็น2จุด คือพรหมกับนิพพาน พรหมกับนิพพานนี่กลิ่นคล้ายคลึงกันมาก ส่วนโยมอีกคนหนึ่งก็ถามว่า มีผู้หญิงคนหนึ่งแกมาเล่าให้ฟัง ว่าเวลาสวดมนต์เห็นแม่ที่ตายไปแล้วมานั่งอยู่ข้างๆ และก็ได้กลิ่นธูปเสมอ เขาสงสัยว่าแม่เขายังห่วงอะไรอยู่หรือเปล่าครับ ท่านกล่าวว่าข้อนี้ตอบไม่ยากเลย ที่มาให้เห็นนั่นแสดงว่าท่านสบายมากแล้ว ถ้าไม่สบายมาก ท่านจะมาให้เห็นภาพไม่ได้ ถ้าแสดงให้เห็นปรากฏ แสดงว่าเขามีความสุขมาก และเมื่อเขาเป็นเทวดาหรือพรหม เขาก็ห่วงลูกหลานจะตกนรก แล้วยิ่งสวดมนต์อยู่อย่างนั้น ได้กลิ่นแม่ด้วย มีความรู้สึกว่าแม่มาด้วย อันนี้ดีมาก ถ้าจิตเป็นอุปจารสมาธิ จิตมันก็เป็นทิพย์ สามารถจะเห็นได้ ควันธูปสื่อถึง เริ่มที่ประสบการณ์ตรงของผู้หญิงรายหนึ่ง เรื่องมีอยู่ว่า ตอนนั้นเธอคลอดลูกใหม่ๆ เราคนไทย ความเชื่ออะไรใครบอกมาว่าดี ถ้าไม่เสียหายก็ทำทั้งนั้นแหละ ผู้หญิงรายนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้น เธอจุดธูปเทียน ไหว้พระในวันโกนวันพระ และทีนี้ลูกสาวที่ปกติดี มีความสุขทุกวัน กินง่ายอยู่ง่าย พอวันพระปุ๊บ อยู่ไม่สุขละ น้ำมูกไหล หายใจไม่ออก งอแง ร้องไห้ ตอนแรกเธอก็คิดเหมือนว่า ผีทำลูกอีแม่แน่ ไม่ได้การละ ต้องพาไปหาหลวงพ่อที่วัด ให้ช่วยปัดเป่า ทำแล้วก็ไม่หาย วันต่อมาก็เป็นอีก และวันถัดไปก็เป็นอีก ทุกคนคิดว่า เมื่อถึงตรงนี้ ท่านคิดว่ายังไงกันคะ ผีปู่ผีย่าแรงเนาะ ไปทำอะไรผิดมาหรือเปล่า หรือเจ้ากรรมนายเวรเล่นงานให้แล้ว หลายๆคนอาจคิดแบบนี้ใช่ไหมคะ บุญของเด็กน้อยยังมี โชคยังดี สวรรค์โปรด สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้อง พระเจ้าคุ้มครองอวยพร ส่งนางมาเกิดกับคุณพ่อที่เป็นฝรั่งอังกฤษ ที่ดื้อรั้นหัวแข็ง ไม่เคยเชื่อในความเชื่อใดๆของคนไทยทั้งสิ้น ทำให้ผู้หญิงรายนี้ได้หยุดคิด พิจารณา หาเหตุหาผล ว่าแล้วมนุษย์เผ่าพันธุ์อื่นบนโลกนี้ล่ะ เขาอยู่รอดกันมาได้อย่างไร อย่างฝรั่งที่เขาไม่มีความเชื่อแบบเรา เวลาเขาไม่สบายเขาทำกันยังไง เวลาเขามีปัญหาเขาทำกันอย่างไร ทำไมลูกต้องป่วยในวันนี้ วันอื่นเยอะแยะทำไมไม่ป่วย ถ้าจะเก่งขนาดเลือกวันป่วยได้ เราคงต้องเอาลูกไปออกงานวัด เปิดวิกโชว์กันแล้วล่ะค่ะ และช่วงสำรวจลูกกินอะไรผิดดูเมนูอาหาร จดทุกอย่างที่ลูกกินเพื่อดูว่าแพ้อาหารหรือเปล่า หรือแอร์เย็นเกินไป อยู่กับอากาศร้อนตากแดดมาหรือเปล่า เสื้อผ้าหนาไปบางไป ใส่เสื้อเปียกหรือเปล่าจดทุกอย่างจริงๆและช่วงสำรวจแม่ลูกกินนมแม่แม่กินอะไรผิดแปลกมาหรือเปล่า ช่วงสำรวจพ่อ พ่อสูบบุหรี่หรือเปล่า เสื้อผ้าใส่ไปข้างนอกกลับมาถอดออกอาบน้ำก่อนอุ้มลูกหรือเปล่า ก่อนหน้านี้พาลูกไปไหนมาบ้างที่แออัดตลาดนัดเดินห้างสรรพสินค้าไปไหนมาบ้าง สรุปเลยทุกอย่างรวมลงที่ตรงตัวแม่ ทำไมลูกต้องป่วยในวันพระ และสิ่งนั้นก็คือ แม่จุดธูปไหว้พระในวันโกน ลูกก็สูดดมควันพิษเข้าไปละสิ แล้วก็เกิดอาการแพ้ แพ้ควันธูปแพ้ฝุ่น มันง่ายเนาะ แค่โทษผีสางเทวดา สิ่งที่จับต้องพิสูจน์ไม่ได้ ไม่รู้ว่ามีอยู่จริงหรือเปล่าไม่เคยเห็น ว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นผู้ทำให้ลูกเราป่วย แล้วเราก็ปล่อยให้มันเป็นแบบนั้นตามยถากรรม แต่ว่ามันไม่ยุติธรรมเลยสำหรับอีกฝ่ายเขาเถียงไม่ได้อธิบายก็ไม่ได้ ตกลงชื่อว่าผีมีจริงเนาะ เอาแล้วไงทีนี้ท้าทายอีก ผู้หญิงรายนี้คิดว่า ถ้าผีปู่ผีย่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง ก็ต้องช่วยปกป้องคุ้มครองรักษาลูกหลานสิไม่ใช่คอยมาทำร้าย และถ้าเป็นแบบนี้เราขาดกัน ตอนแรกที่รู้ว่าคนที่ทำให้ลูกป่วยคือตัวแม่เองเสียใจโทษตัวเองโง่จัง พอรู้ตัวก็ยอมรับทำความสะอาดบ้านปัดกวาดเช็ดถูทุกซอกทุกมุมแล้วก็เลิกจุดธูปจุดเทียนในบ้านอีกต่อไป ลูกก็หายป่วยในวันพระกล่าวปาฏิหาริย์ แล้วมาถึงความเชื่อที่เราปฏิบัติยาวนานบ้าง เรื่องการจุดธูปกี่ดอกบอกสื่ออะไร จุดธูปหนึ่งดอกสื่อถึงวิญญาณไหว้ผีไหว้ศพคนตาย วิญญาณธรรมดาที่ไม่ได้ขั้นเทพ จุดธูปสองดอกไหว้บูชาเจ้าที่ที่เป็นผู้หญิง ปักบนอาหารเรียกวิญญาณรับเครื่องเซ่น จุดธูปสามดอกใช้บูชาพระรัตนตรัย คือพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ จุดธูปสี่ดอกใช้บูชาเสริมดวงชะตา ธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟหรือทิศทั้งสี่ จุดธูปห้าดอกใช้บูชาพระรัตนตรัย บูชารัชกาลที่ห้าธาตุทั้งห้าทิศทั้งห้าศาลเจ้าจีนพระภูมิเจ้าที่ จุดธูป6ดอกไหว้ทิศทั้ง6บูชาพระอาทิตย์เสริมดวงคนเกิดวันอาทิตย์ จุดธูป7ดอกไหว้พระพรหมศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่ ครูบาอาจารย์ที่เสียชีวิตไปแล้วถือคติคุ้มครองทั้ง7วัน จุดธูป8ดอกบูชาเทพเจ้าของชาวฮินดู ไหว้พระอังคาร จุดธูป9ดอกบูชาแก้ว9ประการ พุทธคุณทั้ง9และเทพารักษ์เจ้าป่าเจ้าเขา รุกขเทวดาและเทพ จุดธูป10ดอกใช้บูชาบรรพบุรุษ เจ้าที่ตามความเชื่อของชาวจีนกลุ่มหนึ่ง และไหว้พระเสาร์ จุดธูป11ดอกไหว้เทวดาชั้นสูง จุดธูป12ดอกบูชาเจ้าแม่กวนอิม บูชาพระคุณของแม่พระราหูไหว้เสริมดวงคนเกิดวันพุธกลางคืน จุดธูป14ดอกใช้ไหว้สักการะรูปปั้นพระสงฆ์ จุดธูป15ดอกไหว้พระจันทร์เสริมดวงสำหรับคนเกิดวันจันทร์ จุดธูป16ดอกบูชาเทพชั้นครูหรือพิธีกลางแจ้ง ที่มีการอัญเชิญเทวดาที่หมายถึงสวรรค์16ชั้นฟ้า จุดธูป17ดอกไหว้พระพุทธสำหรับคนเกิดวันพุธกลางวัน จุดธูป19ดอกไหว้บูชาเทวดาทั้ง8ทิศ ไหว้พระฤหัสบดีไหว้สมดวงคนเกิดวันพฤหัส จุดธูป21ดอกไหว้บูชาพระคุณของพ่อแม่พระธรณี ไหว้พระศุกร์เสริมดวงคนเกิดวันศุกร์ จุดธูป30จุดบูชาชุมนุมเทวดาทั้ง8ทิศ จุดธูป36ดอกบูชาไตรภูมิทั้ง36ชั้น ขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอขมาต่อเจ้ากรรมนายเวรบนบานศาลกล่าวแก้เคล็ดและแก้บน จุดธูป39ดอกไหว้พระแม่โพธิ์ศพ จุดธูป56ดอกใช้ไหว้คุณของพระพุทธเจ้า จุดธูป108ดอกบูชาสิ่งสูงสุดทั่วทั้งโลกทุกชั้นฟ้ามหาสมุทรโดยรอบสุดขอบจักรวาล จำนวนธูปที่ไม่นิยมจุดคือ13ดอกและ18ดอก การจุดธูปเป็นพิธีกรรมที่มาตั้งแต่สมัยอียิปต์โบราณ เชื่อกันว่าควันหอมจากธูป จะเป็นเครื่องบูชาสักการะเทพเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ การใช้ธูปเพื่อบูชาถือเป็นวัฒนธรรมที่ทำต่อเนื่องมาจนถึงทุกวันนี้ นอกจากวัตถุประสงค์ดังกล่าวแล้ว การใช้กลิ่นหอมจากธูปในการบำบัดโรค เรียกว่าอโรมาเทอราพี มีการประยุกต์นำกลิ่นหอมของดอกไม้ พืชพันธุ์นานาชนิด มาใช้ในการทำธูปหอม และในบางความเชื่อ กลิ่นธูปควันเทียน หรือกลิ่นเครื่องหอมสมุนไพร ยังสามารถใช้เป็นสื่อนำเพื่อให้เข้าถึงจิตวิญญาณ เพื่อชักนำให้เกิดภาพหลอนได้ เช่นกลุ่มคนที่เขาใช้ ประเภทสูดดมแล้วเกิดภาพหลอน ซึ่งข้อนี้จะบอกว่าเป็นความเชื่อที่เป็นความจริงก็ได้ และบทความนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน โปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับฟัง